ฉะนั้นก็ขอฝากเอาไว้ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ท้ายแห่งสมมุติโลกใบนี้ที่ใช้กัน สิ้นปี สิ้นปีขอให้มีอะไรที่ดีๆ ได้งอกได้เงยเรียกว่างอกงามขึ้นมาเฉิดฉายหรือว่าไฉไลอยู่ในใจเราบ้าง แต่ละปีแต่ละปี มีอะไรบ้างโดยภาพรวมในการสั่งสมทนุบำรุงใจตัวเอง แต่ละเดือนแต่ละเดือนมีอะไรบ้างที่เป็นอาหารของใจ อาหารของใจที่มีคุณมีค่าก็ระลึกนึกขึ้นมาชื่นฉ่ำดื่มด่ำภายในใจของตนแต่ละ อาทิตย์มีอะไรบ้างที่เป็นอาหารหล่อเลี้ยงใจที่เป็นชิ้นเป็นอันระลึกนึกมาได้ยิ้มแย้มได้แจ่มใสแต่ละวันละวัน ยอดของ วันก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมง ยอดของสัปดาห์ก็คือเจ็ดวันยอดของเดือนคือสามสิบหรือสามสิบเอ็ด ยอดของปีนี่ก็สิบสองเดือน แล้วประมวลมามีสาธยายมีคลี่คลายให้ตัวเอง ในชีวิตที่ผ่านมาโดยภาพรวมประมวลเข้ามา ว่าตัวเองได้สั่งสมอะไรบ้างที่ทนุบำรุงรักษาใจตัวเอง ก็เลยเราต้องสำรวจอริยทรัพย์ของตนเองฉะนั้นวันนี้ที่เราได้สลัดได้สละข้าวปลาและอาหารจตุปัจจัยข้าวของเงินทองถวายแก่พระสงฆ์องค์เจ้าพระเณรเถรชีผู้เป็นแนวหน้าพระศาสนา สิ่งสิ่งนี้แลคืออริยทรัพย์ประดับอยู่ที่ใจก็ขอพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพด้วยบุญด้วยกุศลด้วยคุณงามความดี ของพวกเราทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีลูกชีที่วัดป่ามงคลธรรม ขอให้เปิดภูมิแห่งพุทธะ เป็นผู้รู้ว่ารู้ปัจจุบันนี้ มีอะไรบ้างอานิสงส์ทานอานิสงส์ศีลอานิสงส์ภาวนา ภูมิแห่ง <coughs> ธรรมะ ก็ให้ประดับ ประดิษฐานอยู่ที่ใจ ภูมิแห่งสังฆะ ภูมิแห่งพระสงฆ์จงบังเกิดขึ้นกับจิตกับใจของอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทสี่รวมยอดมาเป็นกายศาสนาวาจาศาสนาใจศาสนา เมื่อเป็นดังนั้นแล้วเราท่านทั้งหลายจะได้ประสบสุข คือความเจริญงอกงามในปัจจุบันกาลปัจจุบันธรรมปัจจุบันภพปัจจุบันชาติปัจจุบันวันปัจจุบันอาทิตย์ปัจจุบันเดือนปัจจุบันปี ขอความดีทั้งหลายจงบังเกิดเชิดชูบูชาภพที่เกิดในกำเนิดที่มีของท่านทั้งหลาย ขอบารมีของพระพุทธองค์จงปกปักและรักษา เชิดชูบูชาคุณงามความดีที่มีในใจตน ให้ได้เลื่อมหรือว่าให้ใสให้ได้อาศัย สิ่งที่เรากระทำบำเพ็ญมาเป็นยารักษาใจ ขอให้ ใจดวงนี้ผ่องแผ้วผ่องใส เข้าใจในสภาพสภาวะหรือว่ามีวิสัยทัศน์ทั้งหลาย สมควรที่จะรู้สมควรที่จะเห็นสมควรที่จะเป็นขอสิ่งเหล่านั้นจงบังเกิดกับจิตทุกดวงทุกท่านทุกคนขอให้ได้ประสบพบเจอในสิ่งที่ปรารถนาทุกทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกภพทุกภูมิด้วยเทอญ